ครับสวัสดีครับผม
ทุกวัน
ครับเราขายมาเรียบร้อยครับนี่ครับ
ผมหน้าด่านไม่น่าจะ
ร้านเราอยู่ตรงลงข้ามโรงพักบางปะหันนะครับ
ไปหาอะไรมา
นี่ฮะ
ไปเก็บมะนาวมา
เฮ้ยตัวนี้เท่าไรวะตะเพียนน่ะ
ไม่รู้เลยถามว่าเท่าไหร่
กูจะซื้อต้มยำให้
ก็มีของสารพัดขายนะครับเนี่ย
เผื่อไว้ก่อนแค่
ไข่ นะฮะ ของฝากก็มีครับปลาสวายย่างครับปลาซิวแก้วปลาม้าย่างปลาป่นนะครับไข่ ครับหัวปลาช่อน แล้วก็มีครับ นี่ครับชะโดที่ลงให้ดูคลิปวันก่อนนะครับเนี่ย
แล้วเค็มเนี่ยไข่
แห้งแล้วนี่ฮะ
ไข่แข็งป๋องเลย
นี่ปลาช่อนปลาสลิดนะครับที่ร้านครับปลาดุก ครับปลานิล สวาย นี่ครับ เราก็ถ่ายดูนะครับ นี่ครับปลาตากไว้ครับเช้าครับแดดไม่มีครับเนี่ยปลาแดดเดียวนะครับเนี่ย ดูตัวครับ
ตะเพียนโอ้โห
เนี่ย
โลกว่าแล้วมั้งอ่ะ
โลสองเขาชั่งน่ะ
นะ
โล2 ขีด
ปลาชะโดยักษ์ครับนี่ มือผมครับเนี่ย
เดี๋ยวก็เจอเนี่ย
ครับ
ใส่ถังไว้เถอะ
วันนี้เราก็มาดูผลงานแล้วนะครับลงขายวันนี้ครับ นี่ครับ เป็นปลาไส้ตันนะครับ ไส้ตัน ปลานิลปลาหลดนะครับ ปลาหลดปลานิล2ตัวครับ ตะเพียนครับที่สำคัญครับมาดูตะเพียนครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูครับ ว่าตัวนี้โลกว่าเหมือนที่ผมพูดป่ะครับนี่ครับ โล2ครับ นี่ครับผลงานวันนี้ครับ
แงบแงบเลย
นะครับ
ได้ยาวคลอดเลยล่ะ
ไข่แก่
นี่ครับปลาไส้ตันครับแล้วก็ จะมา ทำเป็นปลาเค็มครับแดดเดียวครับ ครับ ปลาหลด5ตัวครับปลานิล
เฮ้ย
ครับ ครับวันนี้ครับผลงานวันนี้ครับ แจมๆครับวันนี้ครับ
ต้มยำ
ขอบคุณ
ตะเพียน
ที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ